สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กันในวิชาสังคมศึกษานะครับ สาระหน้าที่พลเมืองนะครับผม นี่เป็นหน่วยที่ 5 แล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนโรงเรียนและชุมชนนั่นเองนะครับผม มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย เอาละครับ เราจะเรียนกันอยู่ 2 เรื่องนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนและโรงเรียนนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะครับผม เอาครับ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนและโรงเรียนกันก่อนดีกว่า โอเคครับ การเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนหรือโรงเรียนเนี่ยนะครับผม มันก็จะนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นถูกไหมครับ อะไรที่ไม่ดีก็จะถูกแก้ไขปรับปรุงครับผม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนนะครับ จะเกิดได้จากการอย่างแรกเลยครับ การตัดสินใจของบุคคล กลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนนะครับ บุคคลและกลุ่มคนที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนเนี่ยได้แก่ครูประจำชั้นนะครับ หัวหน้าห้องสมาชิกในห้องเรียนหรือนักเรียนนั่นแหละ การเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนนะครับ ก็จะมีการเลือกหัวหน้าคนใหม่ขึ้นมานั่นเอง การเปลี่ยนแปลงชั้นเรียนนะครับ เป็นผลมาจากการตัดสินใจของสมาชิกในห้องเรียนนะครับ ผลจากการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชั้นเรียนนะครับเนี่ยถ้าเกิดเรา มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเนี่ยมันจะส่งผลยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือมี กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนนะครับทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ความคิดเห็นกันมากยิ่งขึ้น นะครับ มีการจัดเวรทำความสะอาดนะครับ มีคนกลางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างนักเรียนในชั้นเรียนนะครับ ผมมีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์นะครับ ซึ่งจะให้นักเรียนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือนักเรียนมีระเบียบวินัยนะครับในการเรียน ต่อมานะครับ การตัดสินใจของบุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนนะครับผม โรงเรียนเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่มีสมาชิกทุกคน ในโรงเรียนนะครับ มีส่วนร่วมในการดูแลรักษานะครับ และพัฒนาให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นอกจากนักเรียนและคุณครูแล้วเนี่ย ประธานนักเรียนนะครับ คณะกรรมการนักเรียน นะครับผมก็เป็นกลุ่มบุคคลที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในเช่นกันนะครับ ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในการควบคุมดูแลความประพฤติของนักเรียนนะครับ ในโรงเรียน แล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับเรียบร้อยในโรงเรียน ซึ่งหากประธานนักเรียนเนี่ยนะครับ และ ตามเป็นความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ จะทำให้การเปลี่ยนแปลงที่ดีในโรงเรียนนั่นเอง เอาละครับ ผลจากการเปลี่ยนแปลงที่ดีในโรงเรียนเนี่ยจะส่งผลให้เกิดอะไรบ้างก็คือโรงเรียนสะอาดนะครับ ผมเป็นระเบียบ มีกิจกรรมส่งเสริมนะครับศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่น นักเรียนชั้นต่างๆเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ มีเวรคอยดูแลความสะอาด และความเรียบร้อยของนักเรียนนะครับ นักเรียนมีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับผม เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วครับ ต่อไปไปดูการเปลี่ยนแปลงในชุมชนกันบ้างนะครับ การตัดสินใจของบุคคลและกลุ่มที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชุมชนเนี่ยนะครับ จะมีใครกันบ้าง ชุมชนนะครับเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของครอบครัวหลายครอบครัวเลยนะครับสมาชิกในชุมชนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ครอบครัวแต่ละครอบครัวนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการในชุมชนนะครับหากผู้นำชุมชนเนี่ย และสมาชิกเนี่ยมี ความรับผิดชอบนะครับต่อหน้าที่และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมแล้วนะครับ ชุมชนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ผลจากการเปลี่ยนแปลงที่ดีของในชุมชนเนี่ยก็จะทำให้เกิดความรักความสามัคคีนะครับ มีการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องได้นะครับผมเป็นการ ตอบรับกระแสโลกาภิวัตน์นะครับที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกปัจจุบันนั่นเองชุมชนการพัฒนานะครับมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ความเป็นอยู่ของคนเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะครับ การเปลี่ยนแปลงในชุมชนนะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสมาชิกในชุมชนการเลือกตัวแทนเข้ามานะครับเพื่อพัฒนาชุมชนให้เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญถูกไหมครับ ดังนั้นสมาชิกทุกคนเนี่ยจึงควรที่จะเลือกตัวแทนที่มีความรู้นะครับมีความสามารถมีความเสียสละแล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมนั่นเอง เอาละครับเรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับ บุคคลใดเป็นสมาชิกในชั้นเรียนนะครับข้อนี้ตอบ ครูประจำชั้นนั่นเองนะครับผม ที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นของ ที่อื่นหมดเลยนะเป็นของชุมชน ข้อที่2การตัดสินใจของบุคคลใดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนนะครับข้อนี้ต้องเป็นนักเรียนอยู่แล้วครับต่อข้อที่4การกระทำในข้อใดทำให้การเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนนะครับ ในชั้นเรียนเนาะข้อนั้นในชั้นเรียน ข้อนี้ตอบ ข้อ1นะครับการเลือกหัวหน้าชั้นเรียนนะครับผม ข้อที่4ข้อใดเป็นการเปลี่ยนหัวหน้าชั้นเรียนใหม่โดยใช้กระบวนการประชาธิปไตยนะครับ ประชาธิปไตยครูสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนั่นก็คือการ เลือกตั้งจากนักเรียนในชั้นเรียนนั่นเองนะครับผม และข้อสุดท้ายที่คุณจะช่วยนะครับการเปลี่ยนแปลงในข้อใดเป็นผลจากการตัดสินใจของสมาชิกในโรงเรียนนะครับผม อันนี้ตอบข้อ1นะครับการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนนั่นเองเขาเป็นในโรงเรียนเนาะแต่ที่อื่นเนี่ยก็คือจะเป็นในชุมชนหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นในชั้นเรียนนะครับไม่เกี่ยวกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ